โดยเป็นการชี้แจงบอกว่ากรณีที่ได้เข้ายึดทรัพย์นะคะ จากการขายทอดตลาด อันได้แก่บ้านเลขที่ 99/44 ค่ะ หมู่บ้านวนาสิริพาร์ควิว ตำบลลาดหลุมแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ในราคา 1.6 ล้านบาท และต่อมาค่ะธนาคารเนี่ยได้ว่าจ้างผู้รับเหมาภายนอก หรือว่า outsource นะคะ เพื่อปรับปรุงบ้านที่ซื้อมาจากการขายทอดตลาด ให้มีสภาพดีพร้อมขาย โดยไม่มีการรื้อถอนบ้านแต่อย่างใดค่ะ ทั้งนี้เขาบอกว่าผู้รับเหมาภายนอกเนี่ยได้เข้าพื้นที่สำรวจพื้นที่แล้ว แต่ว่าเกิดความผิดพลาดในเรื่องของการปรับปรุงบ้านผิดหลัง
อืม
เนื่องจากว่าบ้านหลังที่ปรับปรุงค่ะ กับบ้านที่ธนาคารเนี่ยจะเข้าซื้อ ปรากฏว่าทั้งสองหลังเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากเลย
อ๋อก็คือรูปภาพที่เราเห็นเนี่ยอันเนี้ยก็คือมันจะเหมือนแบบอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละแล้วก็มันดูเหมือนๆอะไรอย่างงี้เปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะเหมือนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะมันเรียกว่าเป็นความผิดพลาดในมุมของเราถ้าเราเป็นเหมือนกับผู้เหมือนแบบว่าติดตามข่าวเราก็มองว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเกินจากที่แค่ผิดหลังอะอืม
ค่ะ รับได้เนาะ ใช่นอกจากนี้ยังมีการชี้แจงด้วยนะคะว่านอกจากที่บ้านเนี่ยคล้ายกันแล้ว ก็คือมันไม่มีป้ายเลขที่บ้านด้วยก็เลยทำให้เกิดความผิดพลาดนี้ขึ้นนะคะ
อ๋อ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผู้รับเหมาภายนอกก็ได้เข้าดำเนินการแล้วเสร็จทำให้บ้านหลังดังกล่าวค่ะมีสภาพที่เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญก็คือดูแบบว่าดูเหมือนรีโนเวทใหม่
ค่ะ อืม อ่าเมื่อกี้ภาพทีมงานอยากเห็นภาพเมื่อกี้อะมันจะมีภาพก่อนที่เขาจะเข้าไปเหมือนกับว่าไปยึดบ้านไปแบบว่าปรับปรุงบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะเออแล้วทีเนี้ยพอภาพที่เขามีการปรับปรุงทรัพย์สินแล้วเนี่ยมันดูดีขึ้นเลยแต่ประเด็นคือการดูดีเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องการอะ
ปรับปรุง ใช่ค่ะ ภาพนี้เลยค่ะ
ประมาณนี้คือฝั่งซ้ายมือคือก่อนที่จะมีการบุกเข้าไปในพื้นที่แต่ฝั่งขวามือนี่คือทำแล้วแต่ว่าฉันก็ไม่อยากให้ทำไงเพราะมันคือผิดหลังอะของฉันมันก็หายหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ คือทางเจ้าของเนี่ยเขาก็บอกนะว่าเขาไม่ได้ต้องการจะรีโนเวทอะไรใหม่นะคือปัญหาที่เขาแบบว่ารู้สึกไม่โอเคเลยก็คือในเรื่องของการรับผิดชอบเพราะว่า
อา ค่ะ
มันผิดหลังแล้วแล้วทำไมคุณแบบไม่รับผิดชอบอะไรให้มันดีกว่านี้หรือเปล่านะคะก่อนการเข้าปรับปรุงเนี่ยสภาพบ้านเพื่อรอการขายผู้รับเหมาภายนอกค่ะได้เคลื่อนย้ายสิ่งของภายในบ้านหลายรายการด้วยและธนาคารก็นำไปเก็บรักษาไว้ซึ่งหลังจากดำเนินการแล้วเสร็จค่ะจะพบว่าเป็นการปรับปรุงบ้านผิดหลังธนาคารก็เลยติดต่อเจ้าของบ้านอย่างต่อเนื่องอีกทั้งมีการหารือร่วมกันค่ะเมื่อวันที่
อืม
20 กันยายน 2565 โดยธนาคารค่ะก็แจ้งขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นและแจ้งขอส่งของนะคะมอบที่แบบว่าที่เก็บรักษาไว้เดี๋ยวจะส่งคืนนะอาทิเครื่องเล่นซีดีโต๊ะทำงานไม้หนังสือและพระบูชาคืนแก่เจ้าของบ้านทั้งนี้ค่ะปัจจุบันเจ้าของบ้านเนี่ยก็บอกว่าไม่ขอรับของดังกล่าวละกันนะคะแล้วก็เรียกค่าเสียหายสำหรับสิ่งของข้างต้นรวมๆแล้วเนี่ยก็คือ 2.2 ล้านบาท
อืม
อย่างไรก็ตามนะคะธนาคารก็จะมีการนัดหารือกันอีกครั้งในวันที่ 4 ตุลาคมซึ่งก็คือวันนี้นะคะเพื่อพิจารณาข้อเรียกร้องประเมินมูลค่าความเสียหายที่แท้จริงค่ะแล้วก็ทางธนาคารเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าจะรับผิดชอบค่าเสียหายอย่างเต็มที่ตามที่เกิดขึ้นจริงและขออภัยในความผิดพลาดในครั้งนี้หากมีความคืบหน้าก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะ